มาในช่วงที่สองของรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาตรงนี้ช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาตัวจริงของสุขภาพใจและกายกันครับวันหยุดของคนทำงานประชาชนเข้าสนามเพื่อเล่นกีฬาสร้างสุขภาพในขณะที่พี่เชาชาวลิตย่อมดอนก็ออกตามหากลุ่มคนเล่นกีฬาคนสู้กับกีฬาแบบไม่ว่างเว้นครับสนามตรงนี้คือสนามไอริสสำเภาแสนคูบอลสิบสามเป็นสนามหญ้าจริงขนาดมาตรฐานมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเป็นโอกาสดีครับมีรองผู้บังคับการมาเป็นประธานเปิดงานให้กับคนที่เล่นกีฬาตรงนี้ครับ
กับเรียนท่านพันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กก้ารองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งครับวันนี้ได้จัดกีฬาฟุตบอลการกุศลก็จะมีทีมคู่บอล เอฟ ซี นะครับทีมสัจจาพัทลุงทีมตำนานปักหลัก และทีมปิยรม วี พี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ วี พี พระนคร ทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวี นะครับแล้วก็ทีมคู่พิเศษระหว่างทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีพบกับทีมธนพัฒน์ เอฟ ซี ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กก้ารองผู้บังคับการนครบาลหนึ่งเปิดการแข่งขันณบัดนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
เรียนคณะจัดฟุตบอลการกุศลช่วยอุปกรณ์กีฬาโรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัยอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา การทำบุญถือว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับให้โอกาสกับเด็กนักเรียนต่างจังหวัดที่เขาไม่มีโอกาสซึ่งตรงนี้ ผมย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด ไม่มีลูกฟุตบอลไม่มีรองเท้าไม่มีกางเกงไม่มีผู้ใหญ่ใจดีที่ไปมอบโอกาสแบบนี้ให้แต่พอมาในวันนี้ซึ่งพวกเรา มีโอกาสดีกับพวกเขาแล้วมาร่วมกัน ที่มอบโอกาส ให้กับเด็ก ต่างจังหวัดครับเด็กต่างจังหวัดที่ เขาจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ในโอกาสนี้ผม ขอต้อนรับทุกท่าน ร่วมกันออกกำลังกายและ เปิดการแข่งขัน
รองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านได้พูดถึงโอกาสของเด็กๆต่างจังหวัดในวันนี้ได้รับโอกาสดีๆจากสังคมงานวันนี้มีหลายหน่วยงานมาร่วมบริจาคร่วมเตะฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศล รวมไปถึงกลุ่มงานของวงการจิวเวลรี่
ผมธนกิจเผ่าเวียงคำเป็นตัวแทนในการดูแลชมรมช่างเครื่องประดับช่างอัญมณีไทยนะครับมีอีกท่านหนึ่งซึ่งช่วยดูแลตรงนี้อยู่ก็คือคุณพรชัยอ่านดอนซึ่งเป็นเหรัญญิกซึ่งดูแลการเงินแล้วก็เป็นส่วนประกอบในการขับเคลื่อนของชมรมณปัจจุบันนี้คุณโสพลบุญซ้อนนะครับคุณโสพลบุญซ้อนก็คือเป็นคณะกรรมการซึ่ง ผู้นำเดิมได้ฝากฝังไว้ว่าให้ช่วยกันดูแลชมรมให้พัฒนาร่วมกันนะครับ วันนี้เราก็มีกิจกรรม ซ้อนกันอยู่ สองสาม กิจกรรมนะครับช่วงเช้าช่วงเช้าเราก็มีการ พิธีทางสมาคมช่างทองไทยซึ่ง ชมรมช่างเครื่องประดับไทยเนี่ยก็เป็นเขาเรียกเป็นสายงานเดียวกันซึ่งต้องทำงานควบคู่กันไปดูแลเรื่องช่างนะครับแล้วก็สมาคมช่างทองไทยเนี่ยก็มีการไหว้ครูของสมาคมช่างทองไทยประจำปีนะเราก็ไปทำกิจกรรมและสร้างกิจกรรมตรงนี้มานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคุณชาวลิตย่อมดอนที่ก็ยังให้เกียรติชมรมของเราซึ่งคุณชาวลิตย่อมดอนเนี่ยก็คือจริงๆก็เป็นช่างสายเครื่องประดับอัญมณีตรงนี้มาแต่ก็ไม่ไม่ทิ้งนะครับยังมีการรักของเรื่องกีฬาแล้วก็คือคุณชาวลิตเนี่ยก็ได้เริ่มจัดเริ่มอะไรต่างๆแล้วก็มีการพูดคุยมีการโคกันพอประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าบังเอิญมาตรงกันแต่สุดท้ายเราก็ต้องสละเวลาตรงนี้มาเพื่อสนับสนุนให้โครงการตรงนี้ได้ขับเคลื่อนไปแล้วก็พัฒนาเรื่องของ กีฬาควบคู่กับเรื่องของงานเรื่องของ สายอาชีพต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอาชีพ อื่นๆที่ที่ทำตรงนี้มาแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกีฬาตรงนี้แล้วก็ พูดง่ายๆเราก็ต้องขอสนับสนุนแล้วก็ ยินดีกับการ มีการแข่งขันแล้วก็สร้างความสมัครสมานสามัคคีตรงนี้เพื่อเป็นจุดหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับของอาชีพได้พัฒนาร่วมกันครับ
ขอขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของผู้คนที่หลากหลายวงการร่วมบุญลงขันซื้อลูกบอลส่งไปให้เด็กๆที่โรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัยอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา การแข่งขันฟุตบอลที่สนามไอริสสำเภาแสนตรงนี้ก็ฟาดแข้งตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายอากาศร้อนๆแต่ว่าคนสูงวัยต่างเลทอายุยังเข้มข้นในการเล่นกีฬาครับ
ขอบคุณนะครับทางอาจารย์ที่ได้เชิญทางทีมชมรมฟุตบอลพระนครนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ รู้สึกมีความยินดีนะครับ ที่ได้มาร่วมทำบุญวันนี้แดดอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ทางขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ ร่วมเดินทางมาร่วมงานบุญนะครับ เราเองก็จะมีรายการนะครับ ร่วมทำบุญแบบนี้ของชมรมไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ถ้ามีโอกาส ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ติดต่อทางชมรมของฟุตบอลพระนครได้ครับ ผ่านที่ Facebook ของ วินัยทองดีนะครับ เราก็ร่วมช่วยกันนะครับ เพื่อส่งเสริมนะครับกับ มอบสิ่งดีๆให้ให้กับสังคมนะครับ แล้วก็ให้กับเด็กๆนะครับ เพื่อการพัฒนาใน เรื่องของลูกฟุตบอลนะครับ ให้มีใจรักในการเล่นนะครับพวกเราก็ เป็นเลดอาวุโสนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะสี่สิบห้า ห้าสิบ วันนี้ก็เต็มที่นะครับ ก็มาออกกำลังกายแดดร้อนนิดนึง แต่ก็สู้
ต้องขอขอบคุณนะครับทีม วี พี พระนครนะครับที่เห็นความสำคัญกับรายการการกุศลที่จะนำฟุตบอลไปมอบให้กับเด็กๆที่โรงเรียนที่อำเภอห้วยแถลงนะครับ
ก็วันนี้ในฐานะตัวแทนทีมของทีมสัจจาพัทลุงนะครับทีมเราเองเนี่ยนะครับก่อตั้งมานะครับก็มีพี่สุนทรนะครับศรีสัจจาที่เป็นประธานสโมสรแล้วก็มีน้องสมทบชัยภักดีนะครับเป็นผู้จัดการทีมทีมเราก่อตั้งมาก็เพื่อสุขภาพนะครับออกกำลังกายและสิ่งที่เราเน้นก็คือเรื่องของการกุศลนะครับไม่ว่าการกุศลโดยเฉพาะเกี่ยวกับช่วยเหลือเกี่ยวกับทางด้านโรงเรียนหรือนักเรียนเราจะให้ความสำคัญตรงนี้เพราะเราถือว่าเยาวชนนะครับเป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับฉะนั้นเราถ้ามีงานทางด้านการกุศลเกี่ยวกับด้านเยาวชนนะครับการฟุตบอลเราก็ยินดีร่วมครับ ก็บรรยากาศก็สนุกครับเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเก้าโมงก็ทั้งครีมกันแดดอะไรต่างๆแต่พวกเราสู้กันเต็มที่ครับแพ้ชนะไม่สำคัญผมว่าถือว่าการมีส่วนร่วมสำคัญกว่า
พวกเราทีมคูบอล เอฟ ซี มาจัดกิจกรรมฟุตบอลการกุศลหาเงินไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับลูกฟุตบอลวอลเลย์บอลที่เหลือก็เป็นทุนอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัย ซึ่ง อยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับเป็นอำเภอที่บ้านเกิด ของผมเองโครงการนี้คิดไว้แล้วสามปีแต่ทำไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
พี่ต้นตัวแทนของศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลมณีราชคณาลัยได้พูดถึงทีมคูบอล เอฟ ซี การเป็นเจ้าภาพในวันนี้ที่มีความหลากหลายของคณะผู้ใหญ่ต่างสถานะมาร่วมเตะฟุตบอลอาจต้อนรับไม่ทั่วถึงแต่งานนี้ก็ได้ร่วมออกกำลังกายกันจนมืดค่ำก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ และในช่วงหน้าครับเราจะไปดูผู้ปกครองนำเด็กๆเยาวชนมาเล่นกีฬาในวันเสาร์และวันอาทิตย์เขตลาดกระบัง
ที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็น Academy โค้ชต่อชื่อว่า ที พี ดี Academy นะคะ ก็จะรับเด็กเข้ามาฝึก ฟุตบอลตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานจากเด็กที่ไม่เป็นเลย